สวัสดีครับบ่าวคมอีสานพาม่วนครับ วันนี้พาพี่น้องมาพบบรรยากาศการที่ทำไร่ทำนา บรรยากาศการทำนาปรังครับผมนี่อู้ ทางนี้เพิ่นกะหว่านแล้วครับนี่ ก็หว่านแล้วรอข้าวเจริญเติบโตนะครับผม ครับบรรยากาศเฮ็ดนาปรังครับ เสร็จจากนาปรังก็สิแม่นนาปีครับ อยู่ต่อไปเฮ็ดต่อไปแล้วพี่น้องเนาะชาวเฮาชาวนาเฮาครับผม ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ มันก็จะมีการควบคุมระบบน้ำนะครับมันมีคลองชลประทานมันก็จะ สามารถเอาน้ำเข้าออกได้ครับ การทำนาปรังนะครับผม เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับผม นี่ทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาลนะครับ เจ้านายเขาทั้งผมก็จะเป็นเขาเขียวๆอยู่พุ่นครับผม ไกลๆพุ่นครับพี่น้องพูนดูไกลๆพุ่นแล้วครับ เขาเขียวๆงามๆ เก็บมาจากการมาฝากพี่ฝากน้องครับผม โอ้ยสวยงามนะครับบรรยากาศตรงไหนตรงนาเฮา นะครับ โอ้ทางผุนควันขาวๆโอ้ดูไปใหม่ก็จะเป็นโรงน้ำตาลครับทางนี้ มีโรงน้ำตาลครับผม สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะครับ นี่มันก็จะมีการเฮ็ดนากัน ปลูกมันปลูกอ้อยแหละพี่น้องครับ ก็จะมีโรงน้ำตาลน้ำนี้ผลควันขโมงขโมงนะครับอยู่ใกล้ๆพุ่นนะครับผม โอ้บรรยากาศธรรมชาตินะครับ บรรยากาศง่ายๆนะครับมันก็จะมีคลองน้ำมาจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่ คลองส่งน้ำนะครับมันจะมีคลองส่งน้ำ มาให้เฮ็ดให้เห็นหน้าเฮาเนี่ยนะครับผม นี่ ครับ